สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากัน อยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยนะคะ เรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคย สำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะ มาดูกันที่สถิติบัณฑิตของราชมงคลพระนครกับอัตราการมีงานทำบวกกับเงินเดือนกันนะคะ ว่ามีอัตราสูงแค่ไหนกัน สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่ของราชมงคลพระนคร นั่นก็คือพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะก็จัดขึ้นกันที่พุทธมณฑลนะคะ จังหวัดนครปฐมนั่นเอง สำหรับปีนี้ค่ะ บัณฑิตของราชมงคลพระนครนะคะ ที่สำเร็จการศึกษามีงานทำร้อยละเจ็ดสิบหก โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ มีรายได้เฉลี่ยสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท และจากการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้บัณฑิตในภาพรวมของทุกด้านนะคะ คะแนนรวมจะอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ค่ะ โดยดร.นวรพล รัศดีวัชรบุญค่ะ อธิการบดีก็บอกนะคะว่าบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และก็ปริญญาเอก จำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย โดยมีการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ ที่ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมใหญ่พุทธมณฑล สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งบัณฑิตทุกคนที่จบการศึกษานะคะ ก็นับได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัย ในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ เข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป โดยจากข้อมูลสำรวจภาวะการมีงานทำของบัณฑิตทั้ง เก้า คณะค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน คณะบริหารธุรกิจ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น และคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบค่ะ โดยพบว่าบัณฑิตนะคะมีงานทำร้อยละเจ็ดสิบหก โดยประเภทงานส่วนใหญ่ที่นิยมค่ะ ก็จะเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็องค์กรธุรกิจ ร้อยละ หกสิบเจ จ็ดจุดเก้าแปด นะคะ รองลงมาก็จะเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐร้อยละสิบค่ะ ประกอบธุรกิจนะคะ อิสระและเจ้าของกิจการร้อยละ หกจุดเจ็ดห้า รัฐวิสาหกิจ ร้อยละ สองจุดสามเก้า พนักงานองค์การต่างประเทศและระหว่างประเทศ ร้อยละ ศูนย์จุดหกเจ็ด และอื่นๆนะคะ อีกร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ค่ะ ส่วนในด้านของค่าเฉลี่ยเงินเดือนบัณฑิตนะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีรายได้เฉลี่ยสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทค่ะ รองลงมานะคะ ก็จะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบ บาทค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน และในอนาคตค่ะ หลายๆธุรกิจเองก็กำลังปรับตัวนะคะ ไปสู่รูปแบบของธุรกิจใหม่ จึงจำเป็นต้องมีทักษะใหม่ๆนะคะ ที่บัณฑิตนั้นเมื่อจบออกมาแล้วก็จะสามารถตอบโจทย์กับการทำงานในภาคของการผลิต ภาคการบริการ แล้วก็สังคมในปัจจุบัน โดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลค่ะ ซึ่งจากการประเมินผลความพึงพอใจของผู้ใช้บัณฑิตนะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในภาพรวมของทุกด้านค่ะ คะแนนรวมจะอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ระดับมากนะคะ จากคะแนนเต็ม ห้า โดยด้านที่นายจ้างพึงพอใจมากที่สุดค่ะ ก็คือด้านของคุณธรรม จริยธรรม ร้อยละ สี่จุดสี่แปด นั่นก็แสดงให้เห็นนะคะว่าเมื่อบัณฑิตเข้าสู่โลกของการทำงานจริงแล้ว การที่เรามีความซื่อสัตย์สุจริต ตรงต่อเวลา ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย มีความกระตือรือร้น ปฏิบัติตนอยู่ในกฎบริษัทได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นสิ่งที่องค์กรให้ความสำคัญค่ะ รองลงมานะคะ ก็จะเป็นทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบ ร้อยละ สี่จุดสี่สอง ด้านทักษะปฏิบัติ ร้อยละ สี่จุดสองเก้า ด้านคุณลักษณะบัณฑิตตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ก็คือบัณฑิตนักปฏิบัติ ใฝ่รู้สู้งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีคุณธรรม ร้อยละ สี่จุดสองหนึ่ง ด้านทักษะทางปัญญา ร้อยละ สี่จุดหนึ่งแปด ด้านความรู้ ร้อยละ สี่จุดหนึ่งเจ็ด และความสามารถด้านการวิเคราะห์เชิงตัวเลข การสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ร้อยละ สี่จุดศูนย์สาม จากข้อมูลระบบภาวะการมีงานทำของบัณฑิต ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในภาพรวมจากการประเมินทั้งหมดก็แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าบัณฑิตจากราชมงคลพระนครของเรานะคะ มีศักยภาพที่พึงพอใจกับสถานประกอบการในทุกๆด้านเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากจะเป็นบัณฑิตของราชมงคลพระนครนะคะ เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่ใฝ่รู้สู้งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยีแล้วก็มีคุณธรรม ตอนนี้นะคะ ทางราชมงคลพระนครของเราก็กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่อยู่นะคะ หากว่าใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ ผ่านทางเว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ มาดูกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะ เป็นการให้การต้อนรับนะคะคณะผู้บริหาร วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตสาหกรรมกุ้ยโจวในการหารือการดำเนินงานภายใต้สถาบันจิงชื่อค่ะ โดยราชมงคลพระนครค่ะ ได้ให้การต้อนรับนะคะคณะผู้บริหารจากวิทยาลัยอาชีวศึกษา จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตสาหกรรมกุ้ยโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ในโอกาสที่ขอเข้าพบแล้วก็หารือนะคะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กาสิเดชสุทธิวานิช รองอธิการบดีฝ่ายบริหารกิจการสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยอาจารย์ธีรเชษฐ์เพ่งธีรสุขไมย ผู้อำนวยการสถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ ร่วมให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งการเข้าพบแล้วก็การศึกษาดูงานครั้งนี้นะคะ ทั้งสองหน่วยงานก็ได้ประชุมหารือกันเกี่ยวกับการดำเนินงาน ด้านของโครงการการวิเคราะห์ แล้วก็การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ และการจัดการอุตสาหกรรมค่ะ พร้อมกับเยี่ยมชมการเรียนการสอนภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ได้แก่คณะศิลปศาสตร์ ห้องปฏิบัติการการเรียนการสอนโครงการสถาบันจิงชื่อ สถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ ห้องปฏิบัติการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้องปฏิบัติการสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ ห้องปฏิบัติการสถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบด้วย โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตสาหกรรมกุ้ยโจวค่ะ และราชมงคลพระนครค่ะ ทั้งสองสถาบันนี้นะคะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยเครือข่าย ภายใต้ความร่วมมือในการดำเนินงานของสถาบันจิงชื่อ สถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ ที่ดำเนินการจัดบริการวิชาการแก่สังคม ซึ่งตรงนี้เองนะคะ ก็จะเป็นการช่วยยกระดับมาตรฐานการศึกษา ผลิตกำลังคนที่มีศักยภาพระดับสูง ให้มีความพร้อมในด้านของวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อที่จะได้เข้าสู่เส้นทางการทำงานได้อย่างมืออาชีพ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ซึ่งสถาบันนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ราชมงคลพระนคร ที่สวนพระนครเหนือนั่นเองค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP อัปเดตแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาอัปเดตให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ